ว่าทุกคนแล้วมันแปรงฟันให้ใช่ไหม
หญิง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  หญิงแปรงฟันยัง
ไม่ได้ถ่ายรูป
ไม่ได้ถ่ายรูปหญิง
ไม่โลก
อัดวิดีโอ
หญิงไม่ต้องกลัวไม่ได้ถ่ายรูป
โอ้แท้
ไม่เอาไม่เอา
ตบ
ไม่เอาไม่ไม่ ไม่เป็นไรนะนี่จัดการให้ละ
เอามา เอื้อ
ไม่เป็นไร เอาให้เฮียไม่สิอยู่กับเฮียไม่ดีกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอเฮียไม่เข้าใจ
ไอ้ยังผมไปเลยด้วย
มาหาไอเฮียอันจริงไอเฮียไม่เฮียไม่รักไอหญิงอ่ะ ให้เฮียไม่หน่อยอ่ะ
ไม่รู้จะเทน้ำ
ให้เฮียไม่หน่อย
เนี่ยเทน้ำออก
ให้เฮียไม่ได้ ให้เฮียไม่ได้
อ้าวไปเทน้ำทำไมอ่ะหนุ่ย
ให้เฮียไม่ได้
ไม่ออก
ลุง ลุงจ๋า ไหนวันเกิดใครยกมือขึ้น
มันเกิดใครคะ
ลุงยกมือขึ้นสิลุง
น้องลุงยกมือขึ้นสิคะ
ลุง
มองหาป๊าป๊า
วันเกิดแล้วลุงใช่ไหมยกมือขึ้นแล้ว
เฮียไม่
ให้น้อง
ยิ้มหน่อยลุง ลุง
ให้น้องหัดยกมือซะบ้าง
มองหาป๊าป๊าสิคะว่าหนูสวยแค่ไหน
ลุง
ป๊าป๊า ป๊าป๊าจ๋าไปดูบ้านอันกินทั้งหมดนี้ มันสวยแค่เดียวกินลูกเดียว เจ้าของมันเกิด สั่นลูกเดียว ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น แล้วข้างๆว่าเจ้าของมันเกิดเหมือนกันอะไรหน้าแดงหมดเลย
อันนี้เจ้าของทุกงาน สอทุกงานเลยเนี่ยนะ อันหนุ่ยสอทุกงานเลยนะหนุ่ย
แม่กินสิครับลูก เอาว่าจะถ่ายให้ไหม
เอามาลูก
พอไหมห่างพอไหมไม่พออีก ไม่พอเพิ่มอีกเลย เช้าเช้ากินเยอะไม่เป็นไรกินเลยเยอะๆ
ไม่มีไอ้ไอ้ว่าช่วยเก่าดีกว่า